เฮ้ยกูไม่มีตังค์ว่ะ
นี่ ไปกับกูกูพาไป
ไปไหนวะ
งานสบาย
ไปได้ดี
ได้ตังค์เยอะเหรอวะ
เยอะ ดูดิดูกูมีโทรศัพท์ใช้ตั้ง นี่สองเครื่องเป็นไง
สนใจ
สนใจไหม นี่ไง รู้ยังรู้ยังงานทำงานรอแป๊บรอแป๊บ ได้ รู้เรื่อง
แล้วเข้ายัง เอากระเป๋ามา
จะทำอะไรอ่ะ
กระเป๋ามา กระเป๋ามา
วางไอ้เหี้ย
กระเป๋ามา
ไปเลย เฮ้ยมีอะไรวะ โอ้ยเงินเพียบเลย
บัตร
บัตร
โอ้ยยัง
ทะเบียนบ้านไม่เอา
ยัง
ไหนส่วนแบ่งอ่ะ แบ่งนี้ อ๋อ อยู่ได้หลายวันเลย เป็นไงงานที่พวกกูบอก
ตรงนี้กูทำตั้งนานก็ดี
เยอะไหม
ได้เยอะดีว่ะ
ดีนะ เรื่องมึง
เฮ้ยของกูอ่ะ
เรื่องมึง
ของกูอ่ะ
นี่ไง เป็นไง
สบายไหม
ตรงนี้กูทำตั้งนานก็ดี งานนี้ได้เงินดีว่ะ
อ้าวไปทำอะไรมาทำไมเงินเยอะขนาดนี้อ่ะ
แม่ไม่ต้องมายุ่ง
พี่เงินขาดอีกแล้วอ่ะ
โทรตายอ้ำนี่
ไม่มีจะใช้แล้วนะ
ฮัลโหล ผมปลดล็อกขนาดนี้เลยเหรอ
อ้ำว่างเหรอวะมีงานว่ะ สนใจป่ะ เออเออมาเลยที่เดิมโอเค
เฮ้ย
งั้นเราไป
อ้ามไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เหยื่อมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวมาเอาไงดีวะ
เอาเลย
แก่ๆนี่มีตังค์เหรอวะ
ก็ต้องร้องอ่ะ
เฮ้ยแต่แก้ขัดได้วะ มันยังไม่ พี่อ้ำไม่มาเลยวะ
เอาไงดีวะเฮ้ยแต่เหยื่อมาแล้วว่ะไม่ต้องรอหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้ว การเลยกัน
ป้ามีตังค์ไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์เหรอลูก
ไม่มีตังค์ตายแล้วเหรอป้า
จะไปทันไหมวะเนี่ย
เฮ้ยอ้ำใหม่มึงมาวะ
เฮ้ยแม่กู
เอ้า
แม่ผมขอโทษ แม่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรลูก อย่าหนีนะอย่าหนีตำรวจนะไปมอบตัวนะลูก แม่ไม่อยู่ดูแลตัวเองด้วยนะ
แม่ ผมขอโทษแม่ แม่ผมขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ผมขอโทษ
ความดีและความชั่วเปรียบเสมือนทางแยกสองทาง อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกเดินเส้นทางไหน เมื่อเราเลือกที่จะเดินเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งแล้ว จงยอมรับผลของสิ่งที่เราได้เป็นผู้เลือก หากรู้ว่าเส้นทางที่เราเลือกนั้นผิด นั่นก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะเลือกเดินถอยหลังออกมาจากเส้นทางนี้หรือไม่ หรือจะเดินถลำลึกต่อไปจนเมื่อถึงเวลาที่ สำนึกได้ก็สายเกิน